โอ้ยมันไปไหนของมันนี่นะไอ้แมวตัวนี้นี่อะไรนะเย้ย
คุณคะ ฉันไม่ใช่คนเร่ร่อน
อย่าขยับนะไม่งั้นฉันยิงแน่
Seoul Station ก่อนนรกซอมบี้คลั่ง
สวัสดีค่ะ จากคลิปหนังเรื่อง Train to Busan ที่พี่นานาเคยรีวิวไปแล้ว ในคลิปนั้นก็ได้มีการพูดถึงแอนิเมชันเรื่อง Seoul Station ที่ตอนนี้ทางค่ายสหมงคลฟิล์มได้นำเข้ามาฉายในชื่อไทยว่าก่อนนรกซอมบี้คลั่ง เป็นผลงานของผู้กำกับยอนซังโฮ หลังจากความสำเร็จของ King of Pigs แอนิเมชันสุดดิบเถื่อนและระทึกขวัญของผู้กำกับคนนี้นะคะ ที่ออกฉายในปี 2011 ก็ได้เปิดฉากรูปแบบใหม่ของวงการแอนิเมชันเกาหลีอีกครั้ง กับผลงานเรื่องไซบิในปี 2013 ที่ใช้รูปแบบการดำเนินเรื่องแบบภาพยนตร์เนี่ยนะคะ มาผสมผสานกับแอนิเมชันจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์สุดระทึกแห่งปี 2016 เรื่อง Train to Busan ด่วนนรกซอมบี้คลั่ง และที่เด็ดที่สุดก็คือ การสร้างแอนิเมชันของหนังเป็นภาคแยก โดยเล่าถึงเหตุการณ์ในกรุงโซลที่จะกลายเป็นจุดกำเนิดเรื่องราวในเวอร์ชันภาพยนตร์และนี่คือ 10 เหตุผลที่ควรจะเข้าไปดู Seoul Station ก่อนนรกซอมบี้คลั่ง ข้อที่ 1 ถึงแม้จะเป็นการคาดเดาของทีมงานแล้วก็พี่นานานะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้ค้นหามานั้น Seoul Station จะเริ่มต้นแพร่เชื้อจากชายแก่จรจัดคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในสถานีรถไฟ แน่นอนว่าต้นกำเนิดเชื้อซอมบี้นี้ อาจจะถูกกล่าวถึงแค่ผิวเผิน เช่นเดียวกับเวอร์ชั่นภาพยนตร์ ซึ่งเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ให้ผู้ชมเนี่ยได้ไปปะติดปะต่อกันเอาเองนะคะ ข้อที่ 2 Seoul Station คือแอนิเมชันเกี่ยวกับซอมบี้เรื่องแรกในเอเชีย ที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ และกวาดรายได้พร้อมเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์มากมาย ข้อที่ 3 ผู้กำกับยอนซังโฮเนี่ยก็ยังคงใส่บทเสียดสีสังคมลงไปใน Seoul Station อีกเช่นเคย เช่นเดียวกับ Train to Busan โดยเขียนบทให้ผู้ชมเนี่ยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าเหล่าซอมบี้ก็คือความกลัวและก็ความเห็นแก่ตัวของมนุษย์นั่นเอง ข้อที่ 4 ใน Train to Busan เราจะพบข้อมูลของการแพร่เชื้อว่าเกิดจากการรั่วไหลของสารเคมีบางอย่างในไบโอเทคซึ่งอยู่ห่างออกไปจากกรุงโซลก่อนที่จะมาระบาดใน Seoul Station ซึ่งนั่นก็แปลว่าผู้กำกับยอนซังโฮเนี่ยยังสามารถแตกแยกเรื่องราวในส่วนนี้ออกไปได้อีก คล้ายๆกับการเขียนบทของซีรีส์ชื่อดังอย่าง Walking Dead ข้อที่ 5 ในช่วงหนึ่งของ Train to Busan เราจะพบว่าข่าวสารที่เผยแพร่ทางทีวี ว่าการเกิดการจลาจลนั้นจะขัดแย้งกับข้อมูลที่ส่งผ่านกันทางสื่อโซเชียลที่แพร่ภาพเหตุการณ์ซอมบี้ถล่มเมือง ซึ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของบทเหล่านี้เนี่ยนะคะ แสดงให้เห็นว่าผู้กำกับยอนซังโฮเขียนบทหนังของเขาออกมาอย่างตั้งใจ ซึ่งใน Seoul Station เราจะพบกับการพยายามปิดข่าวสารเรื่องซอมบี้โดยการใช้หน่วยจู่โจมเข้ามาจัดการ ข้อที่ 6 นอกจากบทภาพยนตร์ที่เข้มข้นแล้ว ผู้กำกับยอนซังโฮเขาก็ยังพยายามใส่มุกใหม่ๆ ลงไปในหนังซอมบี้ของเขา โดยพยายามหามุมมองในการนำเสนอใหม่ๆ ในรูปแบบที่คุ้นเคย ซึ่งถ้าหากใครที่เป็นแฟนหนังซอมบี้ตัวยง Seoul Station จะทำให้คุณลุ้นจนตัวเกร็ง เช่นเดียวกับเวอร์ชั่นภาพยนตร์จนลืมไปเลยว่ากำลังนั่งดูแอนิเมชันอยู่นะ ข้อที่ 7 ในหนัง Train to Busan จะมีตัวละครเอกตัวหนึ่งที่เป็นชายเร่ร่อน ซึ่งถ้าหากใครได้ชมภาพยนตร์ไปแล้ว ก็จะพบว่าในสถานการณ์ที่เลวร้าย คนที่ดูไร้ค่าเนี่ยกลับทำตัวเป็นมนุษย์มากกว่าคนที่เลอค่า ซึ่งใน Seoul Station เราจะพบว่ามีประเด็นเกี่ยวกับคนเร่ร่อน และเหล่าเจ้าหน้าที่ของรัฐว่าแท้ที่จริงแล้ว ใครมีความเป็นมนุษย์มากกว่ากัน ข้อที่ 8 ใน Seoul Station จะมีตัวเอก 3 คน ก็คือไฮซัน อดีตสาว sideline ที่มีอดีตอันขมขื่น กับไควุกแฟนหนุ่มของเธอ และซุกคิว ชายแก่ที่อ้างตัวว่าเป็นพ่อของเธอ ทั้ง 3 คนเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้กระหายเลือด กับมนุษย์ที่ถูกปลุกสันดานดิบออกมา จนเป็นสิ่งที่อันตรายและน่ากลัวกว่าซอมบี้หลายเท่า ข้อที่ 9 เสียงชื่นชมจากเหล่านักวิจารณ์ที่ยกให้ 15 นาทีสุดท้ายของแอนิเมชันเป็นช่วงเวลาที่ลุ้นจนเกือบลืมหายใจ ข้อที่ 10 ข้อนี้อาจจะเป็น spoil จากคลิป Train to Busan ที่พี่นานาเคยพูดไปนะคะ ก็เป็นการคาดเดาว่าตัวเอกในแอนิเมชันเนี่ยจะเป็นผู้หญิงคนที่แพร่เชื้อคนแรกบนรถไฟ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Seoul Station ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ Train to Busan เลย เป็นแค่อีกเรื่องราวในช่วงเวลาเดียวกันที่ฝูงซอมบี้ยึดเมือง เพราะฉะนั้นชะตากรรมของไฮซันที่ถูกคิดว่าเป็นหญิงสาวลึกลับที่ขึ้นไปแพร่เชื้อคนแรกบนรถไฟ นั่นไม่ใช่คนเดียวกัน ดังนั้นต้องเรียกความกล้าแล้วร่วมตะลุยฝ่ากองทัพไปกับเธอใน Seoul Station 15 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ วันนี้ต้องขอจบคลิปพี่นานาพบประชาชนเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าเราจะกลับมากับหนังเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามนะคะ
ฉันอยากกลับบ้าน
ก่อน Train To Busan หายนะเริ่มต้นที่นี่ Seoul Station ก่อนนรกซอมบี้คลั่ง
รออะไรกันน่ะ กดซับสิ